แฟนชอบด่าเวลาก่อนมีเพศสัมพันธ์ทำให้หมดอารมณ์อาจจะแต่ว่าแฟนชอบแบบคุณหมออืมทำยังไงดีคะ
ค่ะ <chuckles> อันนี้ต้องไปคุยกันแล้ว
<laughs>
เพราะว่าเอาจริงๆมันเป็นรสนิยมแล้วกันเนาะหมอคิดว่าถ้าเกิดว่า
อืม
เออมันก็เป็นรสนิยมอะบางคนอาจจะหมายถึงแฟนเราอาจจะชอบแบบนั้นชอบด่าชอบอะไรก่อนแล้วทำให้อารมณ์ขึ้นหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออแล้วเขาก็จะอยากมี
<laughs>
sex อ่าแต่กลับเป็นว่าไอ้คนโดนด่าเนี่ยกลายเป็นรู้สึกว่าแบบ
ค่ะ <laughs>
หมดอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็อย่าไปคิดคือเขาไม่ได้ด่าจริงไงคือเขาอะเหมือนด่าเหมือนบิวอารมณ์เหมือนแบบเออเพื่อทำให้เขาแบบมีความต้องการอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ารู้สึกว่าไม่ชอบรู้สึกว่าแบบไม่โอเคคุยได้นะหมอว่ามันสามารถคุยกันได้แล้วก็หาจุดตรงกลางแหละที่ทุกคนโอเคอะค่ะประมาณอย่างนั้นถ้าเรารู้สึกว่าเออเราแบบไม่อยากรับอะถึงแม้ว่าจะเป็นการด่าเล่นๆเป็นการแบบไม่ได้ด่าจริงจังเอออะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเออเรารู้สึกว่าไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุยได้นะคะเออเพื่อไม่ให้ความสัมพันธ์หรือความจริงๆคือไม่อยากให้มันเขาเรียกว่าอะไรอะคือถ้าเรามีอะไรแบบที่มันรู้สึกว่าเออเราไม่โอเคอะอยากให้คุยกันไปเลยเอออย่าเก็บเก็บเก็บคือพอเราเก็บเก็บเก็บอะจนวันนึงเราทุกคนมันจะมีจุดที่มันแบบไม่ไหวแล้วเหมือนแบบฟางเส้นสุดท้ายแบบว่าเออไม่ทนแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอตอนนั้นเนี่ยถ้าเราจะกลับไปแบบ
เออเออเออ เออ <laughs> อืม อ่า
กลับไปเขาเรียกว่ากลับไปเหมือนแบบดีกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือกลับไปรู้สึกเหมือนเดิมมันจะยากแล้วเออเพราะว่าเราเหมือนเก็บมาจนถึงจุดที่เราแบบเก็บไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีอะไรที่มันแบบเอ้ยไม่โอเคอย่างเงี้ยคุยกันเลยคุยกันตั้งแต่แบบแรกๆเลยค่ะเพื่อปรับปรุงเนาะปรับเปลี่ยนกันซึ่งมันสามารถที่จะถ้าเรารักกันอะเราสามารถที่จะจูนอะไรกันได้อยู่แล้วแหละเพื่อจะได้อยู่ด้วยกันต่ออย่างเงี้ยค่ะอืมแต่ถ้าเกิดไม่รักกันอยากจะแบบแตกหักกันเราก็อีกเรื่องนึงนะคะนั่นก็จะแบบว่าเออไม่สามารถที่จะปรับอะไรกันได้แล้วนะคะอืม
อืม อืม ค่ะ
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร